ดอกหนึ่งครับ นี่ครับผม สี่ดอก เห็ดตะไคครับผม สองดอก นี่ ดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับ อันนี้อีกพันธุ์หนึ่ง ไข่ นี่เป็นเห็ดน้ำแป้งครับ สองดอกครับ โอ้ สามดอก นี่เห็ดตะไคครับผม อ่ะ แจ้งแล้วครับผมบัดนี้ นี่ครับผลงาน รอบเช้ามืดเก็บมาแป๊บนึงครับผม กลับมาฮอดก็ใกล้แจ้งแล้ว ได้เป็นเห็ดไข่สามสี่ดอก เห็ดน้ำแป้ง เห็ดน้ำหมากครับผม อ่ะ เห็ดมันบ่หลายแล้วครับผม ก็ออกห่างๆเนาะ จั่งใดก็ลองลุ้นหานำกันเบิ่งครับผม มานำกันสองคนคือเก่าครับ นี่
สวัสดีเจ้า
ไป ได้บ่เห็ด เห็ดถ่าน เห็ดแป้ง ไป ลองหาเบิ่งครับผม เห็ดกอครับ โอ้ เห็ดไข่ครับผม เฒ่าแล้ว ดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง นี่ เอาได้อยู่ครับ คนได้อยู่ ดอกหนึ่ง หน้าแรกครับ ดอกหนึ่ง เห็ดหยัง เห็ดไข่บ่ครับ เห็ดไข่ครับผม สองดอก เอา ได้เห็ดไข่ไปป่นก็ยังดีครับผม หาต่อไป มีสองดอก ดอกบานครับ ดอก เอา ได้ป่นแล้วล่ะ ระโงก เห็ดแป้ง แป้ง อันนี้เห็ดตะไคร้ครับผม เห็ดตะไคร้ขาว ครับผม ก็สวัสดีตอนเที่ยงๆ ครับผม อีกรอบหนึ่ง <laughs> พี่น้องครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับผม มื้อวานนี้ก็ไปหา ก็ได้น้อยหนึ่งครับผม มื้อนี้ก็ไปหารอบเช้าแล้ว อีกป่าหนึ่งก็บ่ได้ครับ มื้อนี้ลองมาป่าใหม่พี่น้องครับ มาหาเบิ่งเห็ดทั่วไปครับ ว่ามันสิมีเห็ดหยังแหน่ ก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องครับ จั่งใดก็มื้อนี้ผมสิเอาคลิปสองมื้อนะครับ รวมกัน ก็ลงให้เบิ่ง เห็ดก็หาอยู่ซุมื้ออยู่ครับผม แต่ว่ามันก็บ่มีเห็ดครับผม บ่หมาน ก็เลยบ่ได้ลงคลิปครับผม อ่ะ ไปลุ้นนำกันครับ ลองหาเบิ่ง ไข่หนึ่งครับ อู้ ย่างมาตั้งโดน อู้ นี่สองไข่อยู่ ไข่เห็ดระโงกขาวนะ นี่ครับ ขาวๆนี่แม่นบ่ แม่นครับผม โอ้ สองไข่ หม่องละไข่ สองไข่ครับ ระโงกขาวครับผม สองดอก ไข่น้อย เห็ดกอครับ <coughs> เห็ดไตเบี้ยครับ อันนี้กินบ่ได้ ไข่เดียวครับ ไข่เดียวพอเลาะ ไข่หนึ่งครับ เห็ดกอครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ก็เห็ดกอ พอแล้วครับ สองสามดอก นี่ครับ ขึ้นอยู่ดินแห้งๆ ดอกนี้เน่าแล้ว สามดอก ดอกจนว่าเหี่ยวเบิด แดดฮ้อนหลาย นี่ครับ อ่ะ พอได้อยู่ดอก หายากครับ วังหนึ่งเห็นดอกนี้ก่อนนะครับผม เห็นดอกบาน นี่ดอกหนึ่ง นี่เป็นเห็ดผึ้งดำ กำลังแกงแซ่บครับผม เห็ดผึ้งทหาร สดอยู่ครับ พอได้ครับ พอแล้วครับ นี่ดอกงามๆ นี่ครับผม สี่ดอก นี่ ดอกแห้งๆ ครับ แดดมันฮ้อน สองดอก อีกสองดอก อู้ นี่ดอกใหญ่ครับ เอา มันๆ โอ้ย พอละ ไข่บ่ แม่นบ่ คือเป็นไข่จังซี่ มันแม่นเห็ดระโงกบ่ล่ะ พาเบิ่งโลดครับ นาน อันนี้ก็คือเห็ดระงากนะครับผม เบิ่งสังเกตจากขาตันๆ นะครับผม ขาตันหมดเลย ถึงแม้ว่าหนอนสิกินนะครับผม เนี่ย เห็นหนอนบ่ครับ ดอกน้อยเดียว อันนี้คือเห็ดระงากครับผม มันบ่คือไข่เห็ดระโงก พออีกแล้วสองดอกต่อหน้า เฮ้ย นี่ครับ โดนๆ พ้อก็ดีอยู่ครับ ดีกว่าบ่พ้อ มีสองดอก นี่ ถุงเท้ามันเปื่อยเลยครับ บ่ได้ ได้แต่ดอก อีกไข่หนึ่งครับ อันนี้น่าจะเป็นไข่เห็ดระโงกนะครับ เบิ่งจั่งใดวะเต้ เบิ่งจากสัมผัสวะครับ มันนุ่มๆนะครับ ถึงแม้หน้าตามันเป็นแบบนี้นะ มันถืกแดด นี่ครับ เห็ดระโงกขาว เดี๋ยวพาให้เบิ่งก็ได้ครับ นี่เด้อ เห็ดระโงก มันสิเห็นเป็นร่องเลยครับ หม่องนี้ เป็นร่องๆ ดอกใหญ่ๆ หุ้มขาครับ แต่ว่ามีดอกเดียวครับหม่องนี้ เห็ดแป้ง ดอกหนึ่งครับ อันนี้ก็คือลูกหมากบกนะครับ นี่ ไปผ่าไปคั่วกิน นี่ดีแท้เห็ดแป้งครับ ดอกหนึ่ง เห็ดแป้ง ตื่มกันไปครับ ได้เห็ดหมู่หนึ่งสองหมู่ เดี๋ยวโดนไปพ้อพี่น้องเอ้ย เห็ดหายากครับช่วงนี้ เอาเห็ดแป้งก่อนครับ สองดอก นี่ดอกหนึ่ง แป้ง อ่ะ ครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้แหละพี่น้องครับ ก็คือสิหมานส่ำนี้เนาะ เห็ดมื้อนี้ก็หายากครับผม ผมก็เข้าออกเข้าออกอยู่หลายป่านะครับ ก็ตั้งแต่เช้าละ นี่ครับ เห็ดมาได้ก็มาได้อยู่โคกเดียวครับผม เห็ดมันออกอยู่เป็นหม่องเป็นหม่องเนาะ ก็ได้เป็นเห็ดระโงกครับ นี่ครับ มันได้อยู่หม่อง ไอ้จุ่มเดียวบ่อนเดียวครับ นี่ ทางอื่นก็บ่มีดอก มีแต่เห็ดอันนี้แหละครับ เห็ดหน้าขาว เห็ดน้ำแป้งเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิรวมให้เบิ่งเป็นสองมื้อนะครับ มื้อวานนี้ก็ได้เป็นเห็ดตะไคพอได้ป่นพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เลยกลับคืนมาป่าใหญ่ ป่าใหญ่ก็อย่างที่เห็นครับผม เห็ดมันบ่ทันได้ออกไปทั่วครับ มันออกอยู่เป็นจุดเนาะ ก็พอได้แกงอยู่ มื้อนี้ก็หามาฝากพี่น้องได้เพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ